ในสหรัฐอเมริกาโควิด สิบเก้า กลับมาติดอีกระลอกหนึ่งหลักๆที่เกิดปัญหาเหล่านี้ในเชิงงานสังเคราะห์เพราะสงครามไวรัสยังไม่สิ้นสุดลง มีคนตั้งคำถามกับผมว่าสถานการณ์เมื่อไหร่มันจะดีขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกาหรือประเทศมหาอำนาจต่างๆเหล่านี้ที่กำลังเล่นมา สงครามวัคซีนสงครามไวรัสกันอยู่เนี่ยนะครับเมื่อไหร่เขาจะยุติสงครามไวรัส นะฮะผมก็เรียนนะฮะว่าสงครามไวรัสจะสิ้นสุดลงเมื่อฝั่งสหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจหลักๆวันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องสถานการณ์ในตะวันออกกลางและสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะฝั่งยุโรปสหรัฐอเมริกากลับมาระบาดหนักอีกระลอกหนึ่ง เริ่มต้นสหรัฐอเมริกานะครับซอแววหนักนะฮะคนไข้รักษาตัวในโรงพยาบาลทะลุ หนึ่งแสน คนสูงสุดในรอบ แปด เดือน จำนวนคนไข้ โควิด สิบเก้า นะครับในโรงพยาบาลต่างๆทั่วสหรัฐอเมริกาทะลุ หนึ่งแสน คนถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ แปด เดือน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงาน อ้างข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข และบริการมนุษย์ท่ามกลางผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พุ่งสูงขึ้นสืบเนื่องมาจากการกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดได้ง่ายมากนะครับซึ่งกำลังทำให้ระบบสาธารณสุขของประเทศ แห่งนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตึงเครียด จากข้อมูลที่มีการเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมระบุว่าคนไข้ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม คนนะครับทั้งข้อมูลควบคุมโรค ป้องกันโรคนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับหรือ ซี ดี ซี พบว่าจำนวนคนไข้โควิด สิบเก้า ที่เข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัวในเดือนที่แล้วและสัปดาห์ที่แล้วมีคนไข้เข้ารักษาในโรงพยาบาลเฉลี่ยแล้ว ห้าร้อย คนในแต่ละชั่วโมงนะครับยอดคนไข้ ตามโรงพยาบาลต่างๆของสหรัฐอเมริกาแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สิบสี่ มกราคมนะครับครั้งนั้นมีจำนวนคนไข้ กรองเตียงโรงพยาบาลต่างๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน รายแต่ หลังจากโครงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กว้างขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนคนไข้ เข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลก็ลดลงและแตะระดับต่ำสุดเมื่อของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงปลายเดือนมิถุนาเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน รายคราวนี้ก็ดีดมาอีกรอบหนึ่งสหรัฐอเมริกาเอาไม่อยู่ฮะ เจอสายพันธุ์เดลต้าจนเจอย้อนรอยในขณะที่วัคซีนเต็มแขนสหรัฐอเมริกาก็ร่นเวลาฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นจากเดิมเว้นระยะห่างไว้ทั้งหมด แปด เดือน เจ้าที่สาธารณสุขนะครับรัฐบาลกลางกำลังหารือในความเป็นไปได้ที่จะลดกรอบเวลาในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มกระตุ้น เปิดทางสำหรับการฉีดเข็มที่สามเร็วขึ้นจากเดิมที่เจ้าที่วางเป้าหมายเว้นระยะห่าง แปด เดือนตามการเปิดเผยของประธานาธิบดีโจไบเดนนะก็เข็มที่สามซึ่งองค์การอนามัยโลกเตือนว่าอย่าเพิ่งฉีดเพราะโควิด สิบเก้า จะไม่พอขออภัยวัคซีนโควิด สิบเก้า จะไม่พอและที่สำคัญก็คือว่ายังไม่มีข้อมูลอื่นใดอ้างอิงนะครับแล้วก็วิจัยพบเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สาม ขณะเดียวกันก็มีการระบุว่าการฉีดเข็มที่สามเข้าไปจะทำให้ภูมิต้านทานนั้นลดลงด้วยซ้ำไป ในขณะที่จังหวัดกุมมะของญี่ปุ่นพบสารปนเปื้อน วัคซีนโคในวัคซีนโมเดอร์นาเป็นจังหวัดที่เจ็ด นะครับทางการของจังหวัดกุมมะ ของญี่ปุ่นพบสารปนเปื้อนนะครับของโมเดอร์นานะครับนับเป็น พื้นที่ล่าสุดในญี่ปุ่นที่มีรายงานสิ่งแปลกปลอมในวัคซีนช่วงตลอดหลายเดือนหลายวันที่ผ่านมานะครับซึ่งมีคนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อยสองราย ในขณะที่มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง Foxconn เจรจากับ BioNTech ขอสำรองวัคซีนให้ไต้หวันอีกจำนวน สามสิบ ล้านโดส เทอรี่กัว มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัท Foxconn นะครับซัพพลายเออร์รายใหญ่ของ Apple ไต้หวันนะครับระบุว่าตนได้ทำการเจรจากับ BioNTech เอส วี เพื่อขอสำรองวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับไต้หวันอีก สามสิบ ล้านโดส สำหรับปีหน้าและได้รับคำตอบที่ดีมากจากทางบริษัท ความพยายามของไต้หวันที่จะซื้อวัคซีน BioNTech พัฒนาร่วมกับ Pfizer Incorporated ล่าช้ามานานหลายเดือนโดยไทเปนั้นอ้างว่าถูกรัฐบาลจีนใช้อิทธิพลทางการเมืองทำการกีดกันล่าสุดทางการไต้หวันตัดสินใจเมื่อเดือนมิถุนายนมอบหมายให้กัว รวมถึงบริษัทไต้หวัน Semiconductor นะครับ Manufacturing นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิต ซิ ชิปนะรายใหญ่เป็นตัวกลางในการเจรจาเกี่ยวกับวัคซีนจนนำเข้าสู่ลงนามการสั่งซื้อ BioNTech จำนวน สิบ ล้านโดสมูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นิวซีแลนด์ปรากฏว่ามีรายงานว่าพบการตายรายแรก เกี่ยวข้องกับวัคซีนของไฟเซอร์นะครับกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ นิวซีแลนด์นะครับรายงานในสิ่งที่เจ้าที่ระบุว่าเป็นผู้เสียชีวิตนะครับรายแรกของประเทศที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า นะครับในการฉีดวัคซีนของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค แต่เน้นย้ำประโยชน์ของวัคซีนมีมากกว่าความเสี่ยงจากการติดเชื้อและผลข้างเคียงของวัคซีนซึ่งการตายนี่เกิดขึ้นทั่วโลกเลยทีเดียวสำหรับผลข้างเคียง นะครับในขณะที่ไม่ทิ้งลูกน้องอัฟกันใช้ตาลิบันบั่นคอ ห้า ยู เอส พาอพยพทั้งครอบครัวนะครับแถมนำสาม หกร้อยสามสิบ ชีวิตลุยใต้ดินผ่านสนามบินนะฮะได้สำเร็จ ชาวอัฟกันใช้วีซ่านะครับซึ่งชาวอเมริกันออกให้กับผู้คนทำงานในทหารอเมริกันเช่น ล่ามพนักงานขับรถช่างภาพวิศวกรที่รับการช่วยเหลือให้เดินทาง หนีภัยนะครับกำลังตาลิบันและเข้าไปตั้งต้นชีวิตใหม่ในดินแดนของสหรัฐอเมริกา โดยสามารถพาครอบครัวไปด้วยในภาพนี้เป็นหนึ่งในครอบครัวของชาวอัฟกันที่กระทรวงกลาโหมนะครับพาอพยพเข้าสหรัฐอเมริกาผ่านสนามบิน นานาชาตินะฮะวอชิงตัน ดักเลสรัฐเวอร์จิเนียทุกคนมีความสุขมากที่พ้น ภัยจากตอริบันและยิ้มแย้มให้กับช่างภาพ เอ พี นะครับรูปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อที่ผ่านมาล่าสุดนี่เอง ในขณะที่กลุ่มตาลีบันได้มีการประกาศ อนุญาตให้ผู้หญิงนะครับชาวอัฟกันสามารถเรียนหนังสือแต่ห้ามร่วมชั้นกับผู้ชาย ภายใต้การปกครองของพวกเขาผู้หญิงของอัฟกานิสถานจะอนุญาตได้รับการเรียนหนังสือนะครับในระดับมหาวิทยาลัยแต่ห้าม เป็นชั้นเรียนแบบผสมนะครับจากคำแถลงของรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาของตาลิบันเมื่อวันอาทิตย์ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา กลุ่มอิสลามิสหัวรุนแรงนะครับ จู่โจมสู่อิทธิพลเมื่อช่วงกลางเดือนสิงหาคมขับไล่รัฐบาลที่รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกพร้อมประกาศว่าจะปกครองการปกครองของพวกเขาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปจาก การปกครองในอำนาจในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในหนนั้นห้ามให้การศึกษาแก่เด็กหญิงและก็สตรีนะครับคราวนี้เขากล่าวว่าตาลิบันต้องการจะสร้างหลักสูตรอิสลามที่สมเหตุสมผลภายใต้กรอบค่านิยมแห่งอิสลามประเทศของเราและประวัติศาสตร์ของเราอีกด้านหนึ่งก็สามารถที่จะแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้คราวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ผวากันอีกระลอกหนึ่งเพราะกลุ่มตาลิบันสามารถยึดอาวุธนะครับโดยส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอาวุธที่ล้ำสมัยซึ่งทหารของสหรัฐอเมริกาและก็อัฟกัน ทิ้งไว้ สำนักข่าว บี บี ซี นะครับรายงานว่ายุทโธปกรณ์ทางการทหารที่ตกอยู่ในเงื้อมือของกลุ่มตาลิบัน หลังจากที่นักรบกลุ่มนี้ก้าวขึ้นสู่อำนาจในอัฟกานิสถาน ในนั้นก็รวมถึงเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และอาวุธต่างๆซึ่งว่ากันว่าจะทำให้กลุ่มตาลิบันกลายเป็นกลุ่มหัวรุนแรง เพียงกลุ่มเดียวที่มีศักยภาพด้านกองกำลังทางอากาศนับตั้งแต่กรุงคาบูนะครับตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มตาลิบันเมื่อ สิบห้า สิงหาคม พวกนักรบเหล่านี้เผยแพร่ภาพอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารและยานยนต์ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาออกมามากมายหลายคลิปนอกจากนี้ยังปรากฏภาพนะครับนักรบบางส่วนสวมชุดทหารเต็มขั้นปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์ดูแล้วไม่แตกต่างจากการกองกำลังพิเศษจากทั่วโลก นะครับไม่มีการไว้เคราหนวดอันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะไม่มีการสวมชุดโบราณที่เรียกว่าซันวากามิชนะครับและแน่นอนว่าไม่มีอาวุธเก่าที่ขึ้นสนิมอีกต่อไปฮะซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอัฟกานิสถาน ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการยิงจรวดห้าลูกฮะล็อกเป้าถล่มสนามบินกรุงคาบูยังไม่กระทบการอพยพ นะครับระบบนักรบตาลิบันยืนควบคุมอยู่ใกล้ๆซากรถคันหนึ่งซึ่งมีจรวดหลายลูกยิงตกไปในพื้นที่ต่างๆทั่วกรุงคาบูนะครับระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาสามารถยิงสกัดจรวดได้อย่างน้อยห้าลูก พุ่งเข้าเป้าหมายสนามบินนานาชาติฮามิสคาไซในกรุงคาบูเมื่อสามสิบสิงหาคมขณะที่อเมริกันยังคงเร่งอพยพประชาชนออกจากอัฟกานิสถานเพื่อปิดฉากสงครามอันยาวนานที่กรุงคาบู นะครับที่กรุงคาบูตอนนี้สงครามยังยืดเยื้อ นะครับแล้วก็ยังคงยาวนานอยู่ในขณะที่เหตุการณ์ที่เรียกว่าพายุเฮอริเคนนะครับก็ปรากฏว่าขึ้นฝั่งที่ลุยเซียนานะครับดับแล้วหนึ่งทำให้ไฟดับเป็นวงกว้างทั้งนิวออร์ลีนเกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้น นะครับสำนักข่าว เอ พี กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าพายุเฮอริเคนไดไอนา ขึ้นฝั่งในสหรัฐอเมริกาในรัฐลุยเซียนาส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและไฟป่าดับกระทบประชาชนกว่าหนึ่งล้านคนในเมืองนิวออร์ลีน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ประกาศภัยพิบัติครอบคลุมรัฐลุยเซียนาและรัฐมิสซิสซิปปีแล้วก็ปลดล็อกรัฐบาลปลดล็อกเงินกลางรัฐบาลกลางเข้าทำการช่วยเหลือทันที ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นสามปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติกำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยก็เกิดภัยธรรมชาติเช่นกันฮะ ก็นิคมอุตสาหกรรมบางปูก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันอย่างกระทันหันเกิดขึ้นนะครับราคาน้ำมันยังคงพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนะครับในประเทศไทยก็กำลังพุ่งสูงขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาถอยมาตะวันออกกลาง ปรากฏว่าขึ้นเหนือราคาน้ำมันส่วนสถานการณ์ในตะวันออกกลางโดยเฉพาะอัฟกานิสถานนะครับตอนนี้ทหารของตาลิบันเข้าทำการยึดครองอาวุธต่างๆของสหรัฐอเมริกาและมีการโจมตีสนามบินของอัฟกันอีกราวรอกหนึ่งแต่ก็ถูกทำการเอาคืนนะครับหลังจากมีคำเตือนนะฮะครั้งแรกก็โดนถล่มไปแล้วตายมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามรายแล้วก็รอบที่สองเกิดขึ้นก็มีอาวุธนะฮะในการต่อต้านขีปนาวุธนะครับในการจู่โจมและต่อต้านนะครับระเบิดที่จรวดที่ยิงมาจำนวนห้าลูกในเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์นะฮะสหรัฐอเมริกากำลังกลับมาหนักเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่ผมเรียนในเชิงสถิตินะครับเรียนหุ้นส่วนไว้ว่าภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง กำลังเกิดขึ้นนะในหลายๆประเทศโดยเฉพาะฝั่งประเทศไทยนะครับที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวไทยก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นไทยก็เกิดภัยการเมืองเกิดขึ้นภัยธรรมชาติเกิดขึ้น การบาดเจ็บล้มตายของคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นยอดการตาย มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายต่อวันนะครับเป็นอัตราการตายที่ค่อนข้างจะสูงมากยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่าจะดีขึ้น แต่ยังคงมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ราวหมื่นคนขึ้นไป นะครับซึ่งถือว่ามากเลยทีเดียวในสหรัฐอเมริกาโควิด สิบเก้า กลับมาติดอีกระลอกหนึ่งหลักๆที่เกิดปัญหาเหล่านี้ในเชิงงานสังเคราะห์เพราะสงครามไวรัสยังไม่สิ้นสุดลง มีคนตั้งคำถามกับผมว่าสถานการณ์เมื่อไหร่มันจะดีขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกาหรือประเทศมหาอำนาจต่างๆเหล่านี้ที่กำลังเล่นมา สงครามวัคซีนสงครามไวรัสกันอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อไหร่เขาจะยุติสงครามไวรัส นะฮะผมก็เรียนนะฮะว่าสงครามไวรัสจะสิ้นสุดลงเมื่อฝั่งสหภาพยุโรปสภาวะเศรษฐกิจดีขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นับจากนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้รู้การกอบกู้สันติสุข โดยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่ ให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนร้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน ครับ